ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โดมอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลโกรกพระ อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วย ผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน สามพัน ผืน พร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์จำนวน สามพัน ชุด มอบให้แก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ทั้ง สิบห้า อำเภอ โดยมีนางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์กล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และกล่าวรายงานสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนเข้าร่วมพิธี จากนั้นพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมกันมอบสิ่งของพระราชทานให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะอากาศหนาวเย็น จำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุด พร้อมกันนั้นพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ได้มอบอาหารพระราชทานให้แก่ประชาชนที่ร่วมในพิธี ต่อมาพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนบ้านเรือน และมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน พร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์ให้แก่ประชาชน ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุ ในพื้นที่อำเภอโกรกพระจำนวน สาม ราย ประกอบด้วย หนึ่ง นายดงพุ่มสิริ อายุ หกสิบหก ปี เป็นผู้ป่วยติดเตียง มีฐานะยากจน สอง นายชุมพรนกเขาเทศ อายุ เจ็ดสิบ ปี เป็นผู้ป่วยติดเตียง มีฐานะยากจน และ สาม นางนวลงามกันมิน อายุ หกสิบเอ็ด ปี เป็นผู้สูงอายุและมีฐานะยากจน โดยประชาชนต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงห่วงใยประสบนิกร นับเป็นขวัญและกำลังใจอย่างสูงสุดแก่ประชาชน ที่ได้รับมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนายอำเภอเมืองนครสวรรค์เป็นสักขีพยานและอวยพรคู่รักที่เดินทางมาจดทะเบียนสมรสณที่ว่าการอำเภอเมืองนครสวรรค์โดยมีคู่รักหญิงกับหญิงที่เดินทางมาจดทะเบียนสมรสกันอย่างต่อเนื่องรวมทั้งสิ้นเก้าคู่ เนื่องจากในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมเป็นวันแรกหรือคลิกออฟจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมพร้อมกัน แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศท่ามกลางบรรยากาศที่ทางอำเภอเมืองนครสวรรค์ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้รองรับการจดทะเบียนดังกล่าว โดยมีทั้ง backdrop สำหรับถ่ายรูปไว้ให้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกพร้อมของที่ระลึกสำหรับผู้ที่มาจดทะเบียนสมรส จากการเปิดเผยของนางสาวสายลมจันแดงบอกว่ารอกฎหมายสมรสเท่าเทียมมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี และบอกว่าหลังจากทราบข่าวว่าคู่รักที่มีความหลากหลายทางเพศสามารถจดทะเบียนสมรสได้ในวันนี้จึงรีบพาคู่รักมาจดทะเบียนสมรสในทันทีโดยก่อนหน้านี้ตนเองและแฟนก็อยู่กินเป็นครอบครัวเดียวกันแต่คิดว่าการจดทะเบียนสมรสคือหลักฐานและความมั่นคงของชีวิตคู่และดีใจที่สามารถทำให้สังคมยอมรับและสามารถจดทะเบียนสมรสได้ถูกต้องตามกฎหมายเหมือนกับคู่รักอื่นๆสำหรับกิจกรรมคลิกออฟและกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่จัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศณที่ว่าการอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันแรกที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้เพื่อเฉลิมฉลองให้ทุกกับความรักตามแนวคิดกรมการปกครองยินดีเป็นนายทะเบียนให้กับทุกความรักรวมทั้งยังเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยในระดับนานาชาติในฐานะประเทศที่ยอมรับและเคารพสิทธิมนุษยชนรวมถึงสนับสนุนความหลากหลายทางเพศ จึงเชิญชวนคู่รักทุกคู่เข้ารับบริการจดทะเบียนสมรสได้ณที่ว่าการอำเภอและสำนักงานเขตทุกแห่งทั่วประเทศ โดยได้ร่างระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจดทะเบียนครอบครัวฉบับที่สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรองรับการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวระหว่างบุคคลเพศหลากหลายทำให้คู่รักสามารถมั่นและสมรสกันได้ซึ่งจะทำให้ทราบสิทธิหน้าที่และสถานะทางครอบครัวที่เท่าเทียมกันและเสริมสร้างความเข้มแข็งของครอบครัวที่ก่อตั้งขึ้นระหว่างบุคคลทั้งสองฝ่าย ซึ่งกระทรวงมหาดไทยมีความพร้อมสำหรับการอำนวยความสะดวกในการจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายสมรสเท่าเทียมพร้อมกันทั่วประเทศแล้วในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้บนหลักการความเสมอภาคและเท่าเทียมภายใต้แนวคิดสมรสเท่าเทียม
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ณ ที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดตำบลไพรวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส นายประเสริฐกองสงปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มยุทธศาสตร์และการปฏิรูปที่ดิน สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาส จัดฝึกอบรมโครงการพัฒนาธุรกิจชุมชน ในเขตปฏิรูปที่ดินประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลักสูตรการบริหารจัดการกลุ่ม การเพิ่มมูลค่าสินค้า และการพัฒนาช่องทางด้านการตลาด ของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดรายา และวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมกระจูดเช้ง โดยมีสมาชิกกลุ่มเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบห้า ราย ซึ่งการจัดฝึกอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการมีส่วนร่วม เสริมสร้างความเข้มแข็งในชุมชน การบริหารจัดการธุรกิจและการตลาด รวมถึงการสร้างเครือข่ายระหว่างกลุ่ม เพื่อพัฒนาสร้างรายได้ให้กับวิสาหกิจชุมชน ในเขตปฏิรูปที่ดิน สู่ผู้ประกอบการมืออาชีพ โดยกิจกรรมดังกล่าวศึกษาจากความต้องการของตลาด เน้นการออกแบบที่ทันสมัย การผสมผสานวัสดุหนังไมโครไฟเบอร์คุณภาพสูงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นการต่อยอดพัฒนาทักษะใหม่ๆ เช่น การเย็บซ่อนตะเข็บ การพับขอบแบบมืออาชีพ การออกแบบลวดลายกระเป๋าให้สอดคล้องกับเทรนด์สากล โดยใช้เทคนิคการตัดเย็บที่เน้นความละเอียดเพื่อเพิ่มคุณภาพความแข็งแรง ความทนทาน และยังคงความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ของงานฝีมือชุมชน ทำให้กระเป๋ามีความสวยงาม และตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ และสร้างความแตกต่างในตลาด ด้านนายประเสริฐกองสงปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาส กล่าวว่าการทำงานร่วมกันระหว่างกลุ่ม ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มศักยภาพในการผลิตและจำหน่าย แต่ยังช่วยสร้างโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน มุ่งเน้นการส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ให้กลุ่มเปราะบาง เช่น ผู้สูงอายุ ผู้พิการ เยาวชน ผู้มีรายได้น้อย ให้มีรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีเพิ่มขึ้นต่อไป ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี นายสุพัฒน์กนกชวานชัยอายุ สามสิบสี่ ปี ได้เข้ามาร้องเรียนกับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี ว่ามีผู้สมัครสจ.อำเภอเมือง ในกรณีที่มีการจัดงานเลี้ยง โดยที่อาจจะผิดข้อกฎหมายการเลือกตั้งหรือไม่ โดยนายสุพัฒน์กนกชวานชัยกล่าวว่าเมื่อช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่จะมีการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้มีบุคคลท่านหนึ่งมีการโพสต์ทางช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก ทำนองเชิญชวนให้มาร่วมงานเลี้ยงวันเกิด โดยจัดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งในภายหลังผู้โพสต์เชิญชวน ก็ได้มาลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีในเขตอำเภอเมือง โดยในวันนี้ได้ทำหลักฐานเป็นโพสต์ต่างๆ ซึ่งในภาพหลักฐานที่นำมา ได้มีภาพและโพสต์ของผู้ที่สมัครสจอำเภอเมืองได้เชิญชวนคนมาร่วมงานและมีนักการเมืองหลายคนที่มาร่วมงานด้วย โดยทั้งหมดนี้ได้นำมามอบให้กับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานีได้พิจารณาว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ ซึ่งทางทีมสอบสวนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานีได้ทำการสอบปากคำผู้ร้องและรับมอบหลักฐานทั้งหมดเอาไว้เพื่อนำไปพิจารณาต่อไป
ครับมาร้องเรียนผู้สมัครสจครับในกรณีที่มีการจัดงานเลี้ยงโดยที่อาจจะผิดข้อกฎหมายการเลือกตั้ง
อ่า
เอ่อสวนพริกไทย
อำเภอไทยอำเภออำเภอเมืองปทุม
อำเภออำเภอเมืองครับ
อืมครับผมแล้วเรามีหลักฐานอะไรบ้างครับพี่
มีภาพถ่ายครับมีภาพถ่ายในแอปพลิเคชัน Facebook ที่แสดงว่ามีการเชื้อเชิญจัดเชื้อเชิญเชื้อเชิญจัดงานเลี้ยงนะครับ เมื่อช่วงเดือนตุลาคม
อื
ครับ
ม ซึ่งวันนี้เองเราก็คือเดินทางมาที่กกตเพื่อที่จะให้กกตวินิจฉัย
ครับเบื้องต้น
แล้วก็รับเรื่องไว้เบื้องต้นใช่ไหมครับ
ถ้าผิดก็ให้ดำเนินการไปแต่ถ้าเกิดไม่เข้าข้อกฎหมายก็ ให้เป็นดุลพินิจของกกตครับ
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังเพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอาณาบริเวณพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้วซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น สิบแปด ท่ามีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านปีละไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง สอง ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด หนึ่งในห้าของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้นจากเดิม สิบสอง ช่องจราจรเป็น สามสิบ ช่องจราจรส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสารเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบังเป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบัง ยังมีพื้นที่ส่วนขยาย ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชน และประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทย มีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สามมีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า เจ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง สี่ ล้าน ที อี ยู ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง สิบแปด ล้าน ที อี ยู ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล และโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pad ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต
ใบสั่งไม่จ่ายหรอก ทำเป็นส่งใบเตือนมาให้ไปจ่ายค่าปรับ ก็ได้แค่เตือนปะที่ผ่านมาไม่เคยจ่ายก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
เป็นสิครับ พี่จ่าจิ๊บขอเตือนว่า ต่อไปนี้ถ้าใครมีใบสั่งค้างจ่าย แม้แต่ใบเดียว ตอนไปต่อภาษีประจำปี คุณจะไม่ได้ป้ายภาษี
ก็แล้วไงอ่ะ ก็แค่ไม่มีป้ายภาษีประจำปี ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายสักหน่อย ก็ยังขับรถได้ปกตินี่
อาจจะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายก็จริง แต่ทุกๆ ครั้งที่นำรถที่ไม่มีป้ายภาษีมาขับ มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทต่อครั้ง และถูกตัดคะแนนความประพฤติ อีกหนึ่งคะแนนต่อครั้งเลยนะครับ
จริงเหรอ เราจะทำไงดีอ่ะทีนี้ ได้ใบสั่งมากี่ใบฉีกทิ้งหมดเลย พี่จ่าจิ๊บ มีวิธีดูใบสั่งค้างไหมคะ
มีครับ พี่จ่าจิ๊บมีให้ สาม ช่องทาง ช่องทางแรก เว็บ e-ticket สามารถดูใบสั่งค้างจ่ายได้ ช่องทางที่ สอง แอปพลิเคชันขับดี สามารถดูใบสั่งค้างจ่าย และดูคะแนนความประพฤติของตัวเองได้ด้วย และช่องทางที่ สาม ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ หรือ คีออส ในกรณีที่ไม่มีใบสั่งค้างจ่าย สามารถชำระภาษีประจำปี แล้วรับป้ายภาษีตัวจริงได้เลยทันที
แต่ใบสั่งค้างเยอะขนาดเนี้ย จะจ่ายค่าปรับยังไงไหว
ทำไมถึงได้มีใบสั่งค้างเยอะขนาดนี้
อืม ก็ผมไม่เคยจ่ายค่าปรับเลยนะสิ เราจะทำไงดีเนี่ย
ใจเย็นๆนะ พี่จ่าจิ๊บมีทางออก แค่จ่ายค่าปรับทั้งหมด พร้อมจ่ายภาษีประจำปีกับนายทะเบียนกรมการขนส่งทางบก ในขณะที่ไปต่อภาษีประจำปี ก็สามารถรับป้ายภาษีได้เลยทันที
แต่ถ้ามีใบสั่งค้างจ่ายเยอะขนาดนี้ล่ะ
ถ้าไม่พร้อมจ่ายค่าปรับทั้งหมด ก็จ่ายภาษีประจำปีอย่างเดียวก่อน เพื่อรับป้ายภาษีชั่วคราว ใช้แทนป้ายภาษีตัวจริงได้เป็นเวลา สามสิบ วันเท่านั้น และหลังจากที่ชำระค่าปรับทั้งหมดแล้ว ให้กลับมาขอป้ายภาษีอีกครั้ง
อืม เอ๊ะ แต่พี่จ๋าจิ๊บมีช่องทางการจ่ายค่าปรับง่ายๆไหมคะ
มีครับ ชำระได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สถานีตำรวจทุกแห่ง ที่ทำการไปรษณีย์ทุกสาขา ทั้งผ่านระบบออนไลน์และธนาณัติ ชำระผ่านเคาน์เตอร์บริการที่มีสัญลักษณ์ พี ที เอ็ม เช่น Family Mart Top Supermarket ไทยวัสดุ จุดชำระเงินในเครือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยการชำระผ่านแอปกรุงไทย Next เว็บไซต์ e-ticket แอปขับดี ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย หรือตู้บุญเติม สบายใจได้เลยครับ
เฮ้ย มันก็ง่ายดีนี่ แต่ถ้าไม่อยากปวดหัว รักษากฎจราจรดีกว่านะคะ
หนึ่งชีวิตหนึ่งแผ่นดินหนึ่งพื้น ฟ้า หนึ่งชะตา ท่องไปทุกแห่งแคว้น หนึ่งความหวังคือพลังที่หนักแน่น รักศรัทธาพร้อมทดแทนคืนแผ่นดิน หนึ่งหัวใจไม่เคยไร้ซึ่งมวลมิตร หนึ่งดวงจิตเปี่ยมเมตตาไม่มีสิ้น แม้คลื่นลมโหมกระหน่ำเป็นอาจิน แต่ยังคงแววได้ยินเสียงครุยครวญ พี่น้องเอ๋ยถึงเวลาร่วมใจกัน อย่ารอวันที่แผ่นดินต้องกำสวน ลุกขึ้นเถิดทำหน้าที่ไทยทั้งมวล รวมพลังลุกขึ้นสู้กู้ศรัทธา วันนี้ยังมีไตรรงค์คงความหมาย ศิวิไล อุทิศไทยไทยทั้งลา หนึ่งชีวิตหนึ่งแผ่นดินหนึ่งพื้นฟ้า คือศรัทธารวมเป็นไทยใจเดียวกัน หนึ่งหัวใจไม่เคยไร้ซึ่งมวลมิตร หนึ่งดวงจิตเปี่ยมเมตตาไม่มีสิ้น แม้คลื่นลมโหมกระหน่ำเป็นอาจิน แต่ยังคงแววได้ยินเสียงครุยครวญ พี่น้องเอ๋ยถึงเวลาร่วมใจกัน อย่ารอวันที่แผ่นดินต้องกำสวน ลุกขึ้นเถิดทำหน้าที่ไทยทั้งมวล รวมพลังลุกขึ้นสู้กู้ศรัทธา วันนี้ยังมีไตรรงค์คงความหมาย ศิวิไลอยู่ที่ใจไทยทั้งลา หนึ่งชีวิตหนึ่งแผ่นดินหนึ่งพื้นฟ้า คือศรัทธารวมเป็นไทยใจเดียวกัน หนึ่งชีวิตหนึ่งแผ่นดินหนึ่งพื้นฟ้า คือศรัทธารวมเป็นไทยใจเดียวกัน